มีอะไรนะ ตอนนี้เขาจะเอาตามอย่างประเทศลาวก็เหยียบแผ่นดินสามร้อยบาท แม่งแผ่นดินไทยแม่งเป็นแผ่นดินทอง ใครเข้ามาเหยียบนี่ต้องเสียตังค์จ้ะ นึกบ้างไหมว่ามีคนเขาอยากจะมาเหยียบไหมในเมื่อโลกแม่งเยอะขนาดนี้ ขโมยขโจรเยอะขนาดนี้ ข้าวของแพงขึ้นเทียบเท่ากับที่บ้านเขาอยู่เลยเขาจะมาอะไร เสียเสียตั๋วเครื่องบินมาซื้อหมูกิโลละแพงกว่าบ้านเขาเนี่ยนะ นั่งแดกข้าวจานหนึ่งร้อยไปเจ็ดร้อยเนี่ยเหรอ ต้มขาไก่เจ็ดร้อยบาท ราคาคนไทยราคาหนึ่งราคาฝรั่งราคาหนึ่งฝรั่งรู้ฝรั่งแม่งไม่โง่มึงหลอกแดกกูกูไม่มาอีกแล้ว คิดเก่ง คิดเก่งเห็นแก่ตัวเก่งโคตรโคตร รวยแป๊บเดียวครับแต่คุณจะจนไปอีกนานเลย อันนี้บอกเลย คิดแบบเห็นแก่ตัวคุณจะรวยได้แป๊บเดียวแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งน่ะทุกอย่างจะถูกพระเจ้าเอาคืนหมดเลยครับ พระเจ้าเอาคืน พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าบอกไอว่าอย่าไปที่นี่อีกน้ำต้มขาไก่เจ็ดร้อยบาท เชียร์รัฐบาลน่ะเชียร์ได้เลยนะฮะเชียร์ไปเลยให้จังไรได้มากกว่านี้เลยครับ บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยเรารู้ตัวรู้ตนก่อนนะครับเราปรับตัวได้แล้ว เราปรับตัวประมาณสองสามสามปีแล้วสามสี่ปีอุ้ยจริงๆนานแล้วตั้งแต่แม่งมาแล้วแหละ แต่คนที่แบบรักปานแหกดักดมแล้วยังตอนนี้เริ่มเริ่มเดือดร้อนมาถึงตัวเองอย่างเช่นประเทศเงี้ยเริ่มเดือดร้อนมาถึงตัวเองอะมันจะชีช้ำขนาดไหน โอ้ย
I like it, I love it, I want some more.
I want some more อ๋อสลิมเองก็ลำบาก เสียค่าเหยียบแผ่นดินสามร้อยใครคิด คนคิดเนี่ยกูว่าแม่งไม่พ้นสลิม คิดได้แค่นี้คิดได้ไกลเกินหัวแม่โป้งตีนนิดเดียว บอกเลย คือสามร้อยบาทเนี่ยค่าธรรมเนียมในการเหยียบแผ่นดินน่ะคุณมาคุณจะเอาอะไรเอาน้ำต้มลำไยให้เขาอ่ะ เอาน้ำลำไยเสิร์ฟเขาเนี่ยเหรอเป็นค่าเหยียบค่าเหยียบที่ดินของเราสามร้อยเงี้ย แล้วพอเหยียบสามร้อยแล้วเขาไม่ต้องจ่ายอะไรอีกเลยมั้ยขึ้นคือขึ้นรถฟรีอย่างงี้ มีมาม่าให้เขาแดกฟรี ล่าสุดจะมีค่าน้ำทำนานี่ไงพี่เดาไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้ว พี่เดาไว้ว่าอะไรพี่เดาไว้ว่าเมื่อเขาเก็บภาษี ภาษีเงินได้ไม่ได้เพราะเศรษฐกิจแย่ใช่ไหมเก็บได้น้อยลงยังไม่พูดถึงไอ้ที่แบบที่รวยๆแล้วหนีนะครับแต่ไอ้ประเภทที่แบบเก็บเบี้ยเบี้ยใบลายทางเนี่ยครับเก็บไม่ได้เขาจะเริ่มทำยังไงครับหนึ่งเขาจะขึ้นสินค้าราคาสินค้าจะเพิ่มขึ้นสาธารณูปโภคจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้นทุนในการผลิตทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มขึ้นซึ่งวิธีคิดแบบคอมมิวนิสต์แบบนี้แบบเผด็จการแบบนี้ครับมันเคยมีแล้วในประเทศนี้ในโลกนี้ประเทศนี้ก็เคยมีแล้ว แต่ว่าคนเชียร์ คนเชียร์อ่ะแบ่งเป็นระดับคนเชียร์คนเชียร์ที่ได้ผลประโยชน์ก็จะเชียร์อยู่นั่นแหละเพราะว่าได้รับเศษเงินเป็นเป็นเป็นอ่ะเขาเรียกอะไรเป็นเป็นค่าขวัญถุง ก็เชียร์เพราะว่ากูได้ได้เงินทุกเดือนอยู่แล้ว ก็เชียร์ไปเรื่อยนะฮะ แต่ว่าคนที่แบบเชียร์โดยที่ตัวเองไม่ได้หาอะไรด้วยก็ก็โง่จริงครับ ใครหน้าเหยียบครับหน้าเหยียบหน้าเนี่ยครับ ไม่ได้หน้าเหยียบแผ่นดินนะครับหน้าเหยียบหน้านะครับ ซื้อมาม่าต่างชาติแจกต่างชาติคนละลังเมื่อก้าวเข้าประเทศไทยแย่เห็นไหม อภิชาติคุณไอเดีย บอกให้เขารู้ไปว่าใครเป็นเจ้าของประเทศนี้ เจ้าของมาม่าเลยครับ เหยียบปั๊บเอามาม่าแจกมั่งเลย ประกาศให้รู้ว่าถึงแม้ว่าฉันไม่มีตำแหน่งแต่ฉันครองอยู่นะจ๊ะ ของของกรู ชาวบ้านน่ะเวลาที่เรานั่งพูดอย่างเงี้ยครับชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุหรือว่าไส้ลึกไส้ในอะไรประเภทนั้นน่ะแบบที่คนในเมืองเรารู้กันเนี่ยครับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะเขาก็จะด่าว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรทำไมมึงต้องทำตัวต่อต้านรัฐบาลตลอดเวลาอ้าว คือเขาไม่รู้ต่างประเทศต่างจังหวัดเขาไม่รู้จริงๆเขารู้อยู่อย่างเดียวเห็นตอนนี้มีป้ายเนี่ยป้ายป้อมมาป้ายป้อมมาติดเต็มเลยป้ายป้อมติดเต็มเลยเวลาไปเลือกตั้งกับป้อมดิป้อมแล้วป้อมให้ให้ตังค์ด้วย นะ ค่าเหยียบแผ่นดินสามร้อย ค่าจับปากกาก็สามร้อยห้าร้อยพันห้าเหมือนกัน ยังไม่ยังไม่รวมค่ายกกล่องหนี มีค่าไฟดับด้วย มีหลายๆค่า ดีหน่อยตรงที่อ่ามันมีค่าเอาคนตายมามาใส่ชื่อได้ด้วยนะ ดีใจกับบัตรคนจนเพราะไม่มีใครไปบอกเขาว่าวิถีการสมัครตนเป็นบัตรคนจนอ่ะเป็นเป็นเป็นคนในหมู่คนจนของสายตารัฐบาลเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นคนบ้านเราห่างถอยคำว่าให้รักศักดิ์ศรีความเป็นความเป็นคนของเราอ่ะ ไม่สอนกันมาตั้งแต่รุ่นพี่แล้วนะ เขาจะเริ่มเขาจะเริ่มเก็บเก็บทุกอย่างที่ที่เก็บได้จากประชาชนนะครับ เพราะว่าเขาไปกู้มาเยอะ แล้วเวลาที่เขาได้เงินกันเนี่ยเขาไม่เคยลดเงินเดือนตัวเองกันเลยนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยไม่จ่ายก็ไม่ได้ เดี๋ยวคะแนนเสียงเสียหมดนะ ต้องจ่ายนะ ไปลดทอนเงินเดือนของอ่าข้าราชการต่างๆลงก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเสียคะแนน ดังนั้นเราต้องซื้อคะแนนเสียงไว้ด้วยเงินเดือน อยู่บ้านฟรีนั่นโอ้โหเรื่องขี้ประติ๋ว เขาจ่ายแล้วเขาเริ่มจ่ายแล้วเขาเริ่มจ่ายแล้ว เขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วจ้า ดูเหมือนกู้ศักดิ์ศรีได้มากเลยจ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่มึงอยู่มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ คือตอนนี้สถานการณ์ประเทศไทยคือเราถูกขูดเลียดขูดเนื้ออยู่ครับแล้วก็ เอ่อ มีโพลออกมาทีไรก็โพลยังเห็นเขาเป็นที่หนึ่งกันอยู่ดี สร้างสวนสัตว์จริงๆเขาน่าจะไปอยู่ในนั้นกันนะ จริงๆไม่ควรสร้างครับพี่พูดเล่นไปเรื่อยไม่ควรสร้างเลยจริงๆเพราะมันเป็นเงินกูไม่ใช่เงินมึง เงินที่มึงขูดเอาจากกูไปเนี่ย แล้วมึงก็เอาเงินกูจากอนาคตกูมาใช้ด้วย มึงเอาไปสร้างเนี่ยแล้วกูก็ไม่ได้อยู่ ให้กูปลอมตัวเป็นตะเข้ไปลอยตัวอยู่กูยังโอเคนะ แต่อันนี้มึงสร้างเสร็จแล้วกูก็เข้าไปก็ไม่ได้จะเข้าไปทีมึงก็มาเก็บตังค์กูอีก แล้วของเก่าอ่ะเอาไปไหนหมด สวนสัตว์เก่าๆไปไหนอะพาต้งพาต้าอะไรเงี้ย มีอยู่แล้วก็ทำลาย นะแล้วก็เอาเงินไปสร้างใหม่ เลอะเลอะ ส่วนอะไรที่สร้างไปก็สร้างไม่ให้มันสมบูรณ์เพราะว่าเดี๋ยวหาเงินซ่อมบำรุงไม่ได้ เราก็จะต้องสร้างให้แบบเหล็ก ลดเหล็กลงลดจำนวนหินลงลดจำนวนปูนลง พอปีต่อมาเราจะได้เบิกเงินเอาไปสร้างได้ต่อไปซ่อมไงซ่อม วิธีคิดของประเทศนี้แม่ง มีคนเคยปรามาสไว้นะซึ่งเราก็ตอนแรกไม่เชื่อนะครับเราเชื่อมั่นในเรื่องของพลังประชาชนเยอะมาก แต่ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้วเขาบอกอีกร้อยปีก็ไม่เจริญใช่ เพราะว่าวิธีคิดของคน ยังไม่เปลี่ยนดังนั้นคำว่าอีกร้อยปีก็ไม่เจริญดูจะเป็นจริงและเป็นไปได้ครับผม ล้ำเลิศล้ำเลิศแง่ เขาจะทำอะไรเราต้องมีการวางแผนครับ อย่าทำเสร็จในทีเดียวครับ ประเทศนี้ต้องทำซ้ำๆซากๆทำเสร็จทีเดียวไม่ work ไม่ work กินได้ไม่นาน เวลาจะสรรหาอาชีพอะไรนะลูกหาอาชีพที่แบบทำไปแล้วแม่งงอกมาใหม่อ่ะ ทำแล้วเสร็จเลยเนี่ยไม่ดีไม่ดี เพราะว่าเราจะหาตังค์ไม่ได้ เขาสอนกันแบบนี้ อ่าปรบมือสิครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วประเทศไทยอ่ะ